ท่านผู้ชมช่วงนี้มันพายุเข้านะครับมู่หลานนี่มากันแล้วนะครับมาตามนัดเลยแหละนะครับพยากรณ์อากาศนี่แม่นเนาะ บอกว่าพายุลูกนี้คือมู่หลาน ก็เป็นบริเวณกว้างหลายจังหวัดนะจังหวัดแพร่ก็โดนไปด้วยที่เดิมวัดมณีวันนะครับไม่แก้ไขสักทีเดินทุกปี แล้วก็ที่จังหวัดน่านอันนี้โอ้โหต้นไม้ล้มปิดถนนนะครับไปที่พะเยานี่หนักกว่าเพื่อนเลยนะครับ พะเยานี่หนักกว่าเพื่อนแล้วก็ที่ แม่ฮ่องสอนนะครับถนนระหว่างอำเภอปายกับเชียงใหม่นี่ ปิดเส้นทางเพราะ ต้นไม้ล้มขวางถนนนะครับเรามาดูที่จังหวัดแพร่กันก่อนครับจังหวัดแพร่นะครับเช้าวันนี้นายสมศักดิ์สุขประเสริฐอันนี้เป็นนายอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ก็ได้นำคณะลงไปตรวจสอบนะครับหลังจากน้ำป่าห้วยผาคำ ได้ไหลทะลักเข้า ท่วมตำบลป่าแมดอันนี้บ้านมณีวันครับวัดมณีวันเนี่ยอันนี้ประจำทุกปี นะครับเฝ้ารอว่าเขาจะแก้ไขยังไงน้ำจะไม่ท่วมวัดเนี่ยมันท่วมทุกปีครับ นักข่าวก็ไปทำข่าวกันทุกปีนะครับไม่รู้จะแก้ยังไงปัญหามันอยู่ที่ว่าไอ้ห้วยผาคำเนี่ยคลองซอยอะไรต่างๆเนี่ยมันเล็กนะครับแล้วก็เศษวัชพืชต้นไม้ต้นอะไรต่างๆเนี่ยเอาไป ปิด ไปกั้นก็เลยน้ำมันก็เลยเข้าในหมู่บ้านในหมู่บ้านก็คลองเล็กๆนะครับอันนี้ต้องฝากไว้ด้วยให้ขุดลอกคลองก่อนที่น้ำป่าจะมา โดยท่าน อนุวัฒน์วงศ์วรรณเนี่ยท่านก็ได้ระดมแล้วครับตอนนี้เอา รถแมคโครอะไรเนี่ยไป เปิดเส้นทางน้ำก่อนนะครับเพื่อที่จะ ให้น้ำมันลดลงแล้วก็ในอนาคตนี่ต้องวางแผนการเพื่อที่จะไม่ให้น้ำท่วมซ้ำซากกันอีกที่จังหวัดแพร่ครับไปที่จังหวัดน่านกันเลยครับ จังหวัดน่านนี่ระทึกครับโอ้โหระทึกมากระทึกยังไงครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปช่วย ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยนะครับ น้ำท่วม พอดีก็ไปแล้วก็ โอ้โหอะไรครับมันเรือมันล่ม เจ้าหน้าที่6 7 8 คนนี่จมน้ำไหลลอยคอนะครับ ลอยคอกันเลยผู้สื่อข่าวเขารายงานกันเข้ามานะครับก็เจ้าหน้าที่ก็ได้ลงไปเนี่ยครับตามที่เห็นเนี่ยฮะ ลงไปช่วยกันนะครับ ไปช่วยเพื่อที่จะ เอาผู้ที่เจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยชาวบ้านนะครับจมน้ำขึ้นมานะครับโอ้ก็ขึ้นมาได้นะครับขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยเลย นะ ก็บาดเจ็บอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะน้ำจริงๆแล้วเขาก็ต้องเก่งน้ำอะเนาะพวกนี้เขาเก่งน้ำอยู่แล้วครับ ก็ต้องแสดงความยินดีนะครับที่ว่าไม่ ถึงกับต้องเสียชีวิตหรือต้องอะไรนะครับ ผู้สื่อข่าวเขารายงานเข้ามานะครับว่าหลังจาก ฤทธิ์ของพายุมู่หลานเนี่ยครับจังหวัดน่านเนี่ยได้โดยเฉพาะเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอทุ่งช้างอำเภอเชียงกลางอำเภอสองแควอำเภอบ่อเกลือบ่อเกลือนี่ถนนนะครับต้นไม้นี่ล้มทับขวางถนนต้องวันทั้งคืนมาช่วยกันนะครับ อำเภอท่าวังผาโอ้นี่หลายอำเภอนะครับได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนมู่หลานทำให้เกิด ฝนตกหนักนะครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดเกาะติดน้ำอยู่นะครับโอ้ก็พายเรือข้ามมากันไม่ได้ เจ้าหน้าที่ก็ไปปรากฏว่าน้ำมันเชี่ยวมันแรงนะครับ ก็ทำให้เรือมันล่มเรือล่มโอ้โหเดชบุญนะเนาะเจ้าหน้าที่อีกฝั่งหนึ่งก็เร่งลงไปช่วยเหลือนะครับ โอ้ลอยคอตุ๊ป่องตุ๊ป่องนี่ช่วยเหลือมาได้นะครับช่วยเหลือมาได้อันนี้ที่จังหวัดน่านนะครับความเสียหายยังไม่ได้สรุปนะครับเพราะมันหลายอำเภอนะครับไปที่พะเยา ผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาโอ้โหมันหลายพื้นที่นะครับ ที่พะเยาผู้สื่อข่าวเขารายงานว่าพายุมู่หลานนี่พ้นพิษแล้วทำน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพะเยาได้รับผลกระทบหลายหมู่บ้านโดยเฉพาะที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาได้รับผลกระทบหลายหมู่บ้านน้ำท่วมสูงกว่า1 เมตรนี่นะครับพื้นที่ได้รับความเสียหายหลายพื้นที่มีตำบลป่าสัก อำเภอภูซางทั้ง10 หมู่บ้านนะครับบ้านม่วงชุมบ้านม่วงใหม่สมบูรณ์บ้านแก1แก2นะครับนี่เขามี2แกเนาะ บ้านเวียงแกอีกนะครับบ้านต้นพึ่งบ้านป่าสักบ้านป่าสัก2ป่าสัก1ป่าสัก2โอ้มี2หมู่บ้านนะครับบ้านควงแก้วบ้านแกใหม่โอ้ทำให้ รถนี่อะไรนี่เข้าไปไม่ได้แล้วครับนะแล้วก็ในบ้านต่างๆนี่ก็ได้รับความเสียหายว่าน้ำป่ามันมาทีเดียวมันก็ไปเลยนะครับ ทางด้านนางสสิธรอัครราชนะครับกำนันตำบลป่าสักอำเภอภูซางพะเยา แล้วก็นำคณะนะครับไม่ว่าจะเป็นสารวัตรกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าไปเยี่ยม ชาวบ้านช่วยเหลือกันนะครับแล้วก็นี่มาช่วยกันทำความสะอาด โอ้เมื่อคืนนี้ตั้งแต่ตี 2นะครับว่านะครับนะเดชบุญนะครับที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็แจ้งให้กับทางชาวบ้านเนี่ยได้ขนข้าวของขึ้นที่สูงไว้นะครับมู่หลานมันยังเหลืออีกหลายวันนะครับ ไปที่แม่ฮ่องสอนเลยครับนะ นี่ผู้สื่อข่าวเขารายงานนะครับพายุฝนมู่หลานนี่แหละครับถล่มกันทั้งวันทั้งคืนอันนี้เหตุเกิด พอทราบข่าวก็จะเที่ยงคืนแล้วครับ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนาะ ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้รับแจ้งกันว่า ผู้ใช้เส้นทางสัญจรในทางหลวงหมายเลข1095นะครับสายแม่ฮ่องสอนปายเชียงใหม่นะครับก็ขอความช่วยเหลือด้วยเพราะว่ารถมันติด จนไม่รู้กี่กิโลนะครับโอ้โหเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งแขวงการทางบ้างอะไรบ้างที่รับผิดชอบพื้นที่บ้างทั้งในอำเภอนี่ไปกันนะครับกู้พงกู้ภัย แล้วก็แขวงทางหลวงด้วยนะครับไปกันช่วยตัดเนี่ยเห็นไหมตามภาพนี่แหละครับนี่ชาวบ้านก็ลงมาช่วยด้วย เพราะมันนานเหลือเกินเกือบจะสว่างเลยนะกว่าจะเสร็จนะครับเพราะว่ามันหลายจุด นะรถก็ติดกันโอ้โหนี่เป็นยาวเหยียดเลยนะครับติดกันแบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่จะผ่านไปอำเภอปายไปแม่ฮ่องสอนอันนี้สายนี้นะครับสายนี้ ถนนปิดแต่ตอนนี้กว่าจะเคลียร์เส้นทางได้ก็เกือบสว่างเขาว่าอย่างนั้นนะครับเกือบสว่างนะครับ จากการที่สำรวจเส้นทางอำเภอปายไปยังจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับก็มีจุดเสี่ยงอยู่หลายแห่งนะหลังจากฝนตกต่อเนื่องนะครับตามแนวถนนนี่ก็ทำให้น้ำมันไหลมัน แล้วก็ไหลลงจากดอยลงถนนนี่อันนี้อันตรายผู้ขับขี่รถสัญจรไปมาก็ควรระมัดระวังนะครับนอกจากนั้นก็ต้นไม้เนี่ยทางมันแคบหลายจุดต้นไม้จะล้มลงมาเนื่องจาก ดินเนี่ยมันอุ้มน้ำไม่ไหวแล้วเนาะต้นไม้มันก็เลยล้มนี่ครับรถก็ติดกันยาวเหยียดแบบนี้ชาวบ้านก็ช่วยระดมกันนะครับ ทั้งขาขึ้นขาล่องแล้วครับเนี่ย กว่าจะช่วยได้เนาะอันนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังไปไม่ถึงนะครับเนาะ กว่าจะไปถึงเพราะมันไกลอ่ะ ถนนเส้นนี้ก็ไปไกลลำบากอ้าวนี่ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติที่เกิดขึ้นอันนี้มู่หลานยังเหลืออีกหลายวันนะครับเหลืออีกหลายวันก็ระมัดระวังด้วยในเรื่องของพายุที่เข้ามาในเมืองไทยของเรานะครับ ก็อย่าประมาทนะครับสำหรับท่านที่อยู่ลุ่มน้ำก็ ใกล้ๆน้ำแม่น้ำอะไรก็ขนเข้าของขึ้นที่สูงไปก่อนเตรียมการไว้ก่อนครับไม่เสียหายครับ แม่น้ำยมก็ดีแม่น้ำปิงก็ดีแม่น้ำน่านก็ดีเนี่ยใครที่อยู่ใกล้ๆแม่น้ำเขาก็เตือนกันมาแล้วครับให้ระมัดระวังด้วย อันนี้ที่แม่ฮ่องสอนครับ
สนับสนุนข่าวโดย พันล้านป้าย รับผลิตสื่อคัตเอาต์ขนาดใหญ่ ป้ายไวนิล ป้ายไวท์บอร์ด ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด สติ๊กเกอร์ฉลากสินค้า สติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ รับออกแบบและผลิตป้ายทุกชนิด พร้อมทีมงานติดตั้งอย่างมืออาชีพ สีทน อยู่นาน งานดี ต้องที่พันล้านป้าย โทร 0877866699 061 323 2720